กำลังจะทำไข่เจียวนะคะ นี่คือไข่เจียวหรือทอดไข่ ไข่ทอดบ้านเราที่เราเคยกิน มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุบกระเทียมมาผัด นี่กำลังจะได้ที่นะคะ เดี๋ยวจะเทไข่ลงไปแล้ว อันนี้ก็เทไข่ลงไปแล้วนะคะ ไข่ของเราก็จะมีหมูสับ หมูบดนั่นแหละ แล้วก็มีพริกขี้หนูสวนประมาณ 5-6 เม็ดนะคะ เอากรรไกรตัดแทนการซอย แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลา แล้วก็ผงชูรส นี่คือไข่เจียวที่เรากินแล้วมันจะหอมมาก มีเพื่อนเคยแบบเดินทางมาแถวนี้ใกล้ๆ เห็นโพสต์ก็แวะมาขอกินข้าวไข่เจียวเราเลย มันจะไม่เหมือนไข่เจียวทั่วไป แต่ไม่รู้นะ ตั้งแต่ตอนเด็กๆ เราก็กินไข่เจียวแบบเนี้ย ซึ่งเราก็เมื่อก่อนไม่ได้เรียกไข่เจียว เรียกทอดไข่ คนอีสานเรียกทอดไข่เนาะ คนภาคกลางก็จะเรียกไข่เจียว เดี๋ยวอีกสักพักก็จะกลับด้านนะคะ นี่ไงกลับด้านแล้วนะคะ วิธีกลับด้านง่ายๆนะคะ เนื่องจากเราใช้กระทะเทฟลอนเนาะ คนตาบอดเรา ถ้าไม่กลัวร้อนสักอย่างนะ ต้องไม่กลัวร้อนนะ ทำกับข้าวนะ เราก็จะเอาจานมาคว่ำใส่บนกระทะนะคะ ยกกระทะขึ้น เอามือประกบจานไว้ แล้วก็คว่ำกระทะลงใส่จานนะคะ ไข่มันก็จะกลับด้าน ซึ่งสำหรับเรา เราว่ามันง่ายกว่าการใช้ตะหลิวนะ แล้วก็เสร็จแล้วก็พอน้ำมันเราก็ไม่ได้ใช้เยอะอยู่แล้วใช่ไหม กระทะเทฟลอนอะ เสร็จแล้วเราก็เอาไข่อีกด้านหนึ่งอะไปเทลงในกระทะเลย ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว นี่ไง ข้าวไข่เจียวได้ไม่เห็นข้าวเลย ไข่เบอร์ 0 สองฟอง แล้วก็พริกขี้หนูสวนเม็ดใหญ่ประมาณ 6-7 เม็ดนะคะ ผงชูรสนิดนึง น้ำปลานิดนึง หมูสับนิดหน่อย น้ำมันพืช เป็นของเราเป็นน้ำมันมะพร้าวนะ ก็นิดนึง อะไรเงี้ย นิดนึง นี่แหละ กระเทียม 3 กลีบหรือ 4 กลีบนี่แหละ นั่นแหละ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่แหละว่าทำไมเราเป็นเหมือนคนกินยาก เราต้องทำกินเอง เพราะว่าแค่ไข่เจียวเราก็ต้องแบบนี้เลย ไม่งั้นก็กินได้นะ <laughs> ข้างนอกกินได้ แต่ว่ายังไงเราก็ชอบกินแบบนี้ มันมีคนที่ทำให้เรากินแบบนี้ได้ แต่ต้องเป็นร้านที่แบบสนิทกัน เพราะว่าบางคนเขาไม่ทำให้อะค่ะ แค่บอกในของที่เขามีเขาก็ไม่ทำให้นะ เออ เขาเคยทำแบบนั้น เออ เราก็เคยทำแบบนี้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสทำกินเองดีกว่า